ไปก่อนไปก่อน
เอาสิเหลืออันหนึ่งเนาะบาด สิได้ไปใส่วัดเนาะ
อภิวาทนสีลิสนิจังวุฒาปจายโน จัตตโรธัมมาวัฏันติอายุ วัณโณ สุขัง พลัง
สาธุ
อย่าลืมเลขสองเด้อ
บายสวยแต่เก่าเด้อเจ้านั่น บ่ได้ย่องเด้สวยอีหลี สวยบ่ต้องแต่งอิหยังแม่เนาะ
คันข่อยบ่ได้ใส่บางสินข่อยก็เฮาก็คิดคันจะว่าแต่คิดซื่อๆก็ได้บุญว่าซั่นยายนิว ป้าก็นักบุญคัก อันนี้หมองม่วง หมองม่วงเจ้าของเด้อันน่ะ ดิบพร้อมกับไปหมู่ผู้บ่าวกิน
โอ้ย
บ่คิดฮอดสาวบ้านโคกบ่
แม่ใหญ่นี่ก็มาเว้าออกสื่อ
นั่น
ไอ้ลูกไป
แล้ว
เดี๋ยวสิใส่ไปถ่าแอบอยู่หั่น
บ่จะว่าบ่ฮู้บ่
เดี๋ยวสิใส่อันนี้ให้ สาธุ เอาฉันขอใส่เนี่ย เอาตำกันบัด
ว้าวแล้วค่ะให้ใส่แล้วค่ะ
อืม
เอา
เปิดอันนี้ เอานั่ง
วาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ สาธุ
เราเอาควายนี่
ก็เริ่มเริ่มเมื่อยอะเนาะอายุเก้าสิบกว่าแล้วเนาะ
เราเอาควายนี่
เก้าสิบสองมิถุนายนนี่
นั่นแล้ว เว้ย เออกินน้ำไข่อยู่แม่
โอ้ยกินน้ำเย็นก็บ่ได้เดี๋ยวอาจารย์
อย่าไปกินน้ำเย็นแต่นี่เห็นบ่นี่
หืม
กินน้ำเย็นอัน หมอก็สั่งเลยว่าบ่ อย่ากินน้ำเย็น น้ำอุ่นจักหน่อยก็ได้บ่อุ่นก็ได้แต่ว่าอย่ากินน้ำเย็นเขาบอกว่า
ให้หมอบอกเศร้ากินข้าวซะห้ามกินข้าววางสิ
อาสาธุ โอ้มีการใส่ปลานิ่วอีก <laughs> ปลานิ่ว ปลานิ่ว
กินน้ำเย็นก็บ่ได้วะนี่แหม โอ้ยแม่นว่าเสีย กินน้ำเย็นก็บ่ได้ ให้หมอบอกเศร้ากินข้าวโลดอาจารย์เอ้ย
ยายโถเราเป็นปากย่องใส่ไปยายสอย ยายโถเราเฮ็ดปากย่องใส่ไปยายสอย
ไป
ยายโถ
บ่ไปยังไป
ก็ไป
ก็ไปอยู่แล้วไปไปนิมนต์
ดองให้เจ้าติ
อืมไปยินเขาว่า
ติ
นั่นไว้ก็สร้างบ่ทวงบ่ก็สร้าง แต่ว่า คันผู้เขาเจ้าคือมานั่งเมืองหมอทั้งสายนี่บ่เห็นผู้ใดเขาคือเขาเจ้านั่นผู้เฮา
อืม อืมสิว่านี่เด้อ
ไปว่ามื้อนั้นสิไปตลอด
เสื้อสีชมพูเด้อ
ฮะ
ชมพูกับโอโรสมื้อนี่
อ้าว
ชมพูกับโอโรสมื้อ
ข้อยสิใส่บานเห็นเป็นสีบานเห็นคือนั่นแหม
สี เดชอำนาจสิทธิ์มื้อนี้อำนาจสิทธิ์คือสีนี้
บ่ของข้อยคือผ้าไหมเลยข้อยสิใส่ระหว่างผู้ใหญ่แต้มข้อยเอาใส่วางนั่นได้เด้อ